เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะมาติดตามประเด็นที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากเวทีอภิปรายนะคะในหัวข้อ 100 ปีกบฏรัฐ 100 ปีกบฏประชาธิปไตยรศ130นะคะซึ่งจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยนักวิชาการที่ร่วมเป็นวิทยากรก็ได้พาผู้ฟังนั้นย้อนไปดูประวัติศาสตร์ในช่วงเหตุการณ์ดังกล่าวโดยเฉพาะสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงการปกครองค่ะติดตามรายละเอียดได้จากคุณภักวิภาพรหมเลิศรายงานสดจากหอประชุมศรีบุรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะเชิญค่ะคุณภักวิภา
ขอบคุณมากค่ะคุณนรัชพรคะประเด็นที่ถูกพูดถึงในเวทีเสวนาในหัวข้อ 100 ปีกบฏประชาธิปไตยรศ130 นั่นก็คือบริบททางสังคมนะคะที่นำไปสู่การออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองของรศ130 ค่ะซึ่งโดยภาพรวมแล้วนะคะวิทยากรหลายๆคนก็เห็นตรงกันค่ะว่าเกิดจากการที่สภาพบ้านเมืองในขณะนั้นเกิดปัญหาเศรษฐกิจและก็ภัยธรรมชาติค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐอาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุว่าบริบทที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดจากวิกฤตภายในประเทศในช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะวิกฤตจากภัยธรรมชาติที่ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำจนประชาชนมีรายได้น้อยแต่มีการเก็บภาษีมากขึ้นถึง 4 เท่าค่ะ
คราวนี้มันอย่างนี้ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเนี่ยเวลารัฐบาลบริหารไม่ถูกเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราก็มีความคาดหวังบางประการใช่ไหมว่าอีก4 ปีข้างหน้าเดี๋ยวมันก็อยู่แค่4 ปีเดี๋ยวก็ได้เลือกใหม่หรือเดี๋ยวมันอาจจะล้มทางกลไกรัฐสภาเดี๋ยวก็เปลี่ยนนายก แต่ในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไม่มีนะครับสรุปนะว่า เมื่อปีร.230 นะชนชั้นนำก็ยังเห็นว่ายังให้เดโมคราซีไม่ได้เพราะ ประเทศสยามนั้นไม่พร้อมนะซึ่งเป็นเหตุผลนั้นที่น่าสนใจนะฮะสยามไม่พร้อมเมื่อร.230 ประชาชนไม่พร้อมเมื่อ2475ประชาชนไม่พร้อมเมื่อปี02ประชาชนไม่พร้อมเมื่อ6 ตุลาประชาชนไม่พร้อมเมื่อปี34ประชาชนไม่พร้อมเมื่อปี49นะฮะ เป็นหนึ่งในคำอธิบายที่ยืนยงคงคู่ประวัติศาสตร์80 ปีนะฮะ
ด้านศาสตราจารย์ธเนศ อาภรณ์สุวรรณคณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองว่าการปฏิวัติทางความคิดของการเมืองไทยยังมีความยึดโยงกับประวัติศาสตร์ซึ่งแตกต่างจากการปฏิวัติในประเทศจีนและสหรัฐอเมริกาที่มีเส้นแบ่งอย่างชัดเจนนะคะจึงทำให้ไม่ต้องมีการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกหลายครั้งซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยค่ะที่ผ่านมา 80 ปีก็จะเห็นว่าคนไทยยังต้องออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหลายครั้งค่ะ
คือหลายประเทศพอมันเปลี่ยนเข้าสู่ระบบสมัยใหม่เป็นเอกราชเป็นประชาธิปไตยเป็นจะล้มเหลวหรือไม่ล้มเหลวต่างๆนั้น แต่เขาจบหมายความว่ามันมีเส้นแบ่งเนี่ยชัดเจน ว่าเรื่อง ก่อนอย่างเช่นอินโดนีเซียพม่าอะไรต่างๆเนี่ย แม้ทั้งจีนก็ตามเนี่ยนะฮะหรือสหรัฐก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเราไปดูประวัติศาสตร์เขาพอหลังจากเขาปฏิวัติ ตั้งรัฐบาลใหม่ประเทศใหม่ขึ้นมาแล้วต่างเนี่ยเหตุการณ์ก่อนนั้นนะมันเป็นประวัติศาสตร์คือเขาจะไม่กลับไปถามว่าเฮ้ยทำไม1776ทำไมมึงทำอย่างนั้นต่างๆเจฟเฟอร์สันเอาขึ้นศาลดีไหมต่างๆเนี่ยใช่ไหม ไม่ได้เรื่องเลยต่างๆใช่ไหมทั้งนี้เกิดสงครามกลางเมืองในตรงนั้นเนี่ย มันจบไปแล้วใช่ไหมไอ้ที่เหลือก็คือเรื่องใหม่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะตีตามความยังไงมันก็ตีความในบริบทอันใหม่ต่างนั้นนะฮะที่อื่นก็คงเป็นแบบเนี้ยใช่ไหม ยกเว้นประเทศสยามไทยของเราเนี่ยที่ผมพบว่าอัศจรรย์มากที่ เกือบ concept หลายเรื่องหลักๆเนี่ย โยงกลับไปถึงต้นรัตนโกสินทร์ได้นะฮะ แล้วเอามาฟังอย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมคิดว่ามันชัดเลยใช่ไหมว่ามันเริ่มมีชีวิตซึ่งนะฮะ ประหลาดมากนะว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะฮะ
ทั้งนี้ศาสตราจารย์ธเนศมองว่าการที่ประเทศไทยไม่ได้ตกเป็นอาณานิคมของชาติมหาอำนาจ หากมองในแง่ดีนะคะ ก็คือไทยสามารถรับแนวคิดแบบตะวันตกมาผสมผสานเข้ากับแนวคิดแบบไทยเดิมได้ ซึ่งในช่วงเวลาที่รศ.130 เริ่มมีการเคลื่อนไหวค่ะ ก็เป็นช่วงที่ชนชั้นนำในประเทศนั้น มีความคิดทางการเมืองที่ไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชน เมื่อกลุ่มรศ.130 ได้เห็นความสำเร็จจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองของชาติตะวันตก จึงเริ่มมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทยบ้าง ซึ่งก็ถือเป็นสิทธิ์ที่ต้องการให้ประเทศนั้นไม่ล้าหลังค่ะ และนั่นก็ถือว่าเป็นภาพรวมของเวทีเสวนาในหัวข้อ 100 ปีกบฏประชาธิปไตยรศ.130 นะคะ ซึ่งก็ทำให้เราได้มีการย้อนไปดูประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น รวมไปถึงมุมมองที่นักวิชาการแต่ละท่านจากหลากหลายสาขาจากหลากหลายสถาบันได้แสดงต่อการออกมาเคลื่อนไหวของรศ. 130 ด้วยค่ะ คุณรัชพรคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพักวิภาพรหมเลิศนะคะ รายงานมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ